เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันเป็นอยู่ในกรุงของความรักเดินมันเกิดมันก็เลยต้องจำทุกอย่างเก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนอยู่ในที่ซีนีเพล็กเดินได้ทำเซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยมันในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่เธอหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ตกเย็นต้องไปที่ทำไฮโซขับไปด้วยรถที่ผมคันโตก่อนนอนต้องมีเมสเซจที่บอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินไม่อยากฟรีๆอยากเป็นทีขึ้นใหม่เดินต้องไปเท้าว่าบายบ้าเพื่อทุกคนได้ไหมเลิก ไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยมันในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับเราที่ทรหดเกินไป หดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ถ้าตาคุณใจไม่เคยสนใจแต่ปากยังไงก็เลยต้องมาพิสูจน์ไม่ว่าจะเงินเท่าไหร่ มาเรื่องความรักยิ่งใหญ่กว่า ไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยมันธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
หดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง มาทุกคนเรียกสุดต่อ ความรองรถยนต์คันโตเช็คเครื่องยนต์ช่วงบนช่วงล่างช่วงล่างความสองเทโบ มอเตอร์โชว์ดับโชว์ลูกทุ่งบ้านนา เชิญมารับชมรับรับดูรับฟังเสียงลำโพงใหญ่หากถูกใจช่วยกันกดแชร์กดไลค์ใจรัวๆ Got a gun! ไม่แค่ไม่สนคนในครอบครัวเด็กแบงค์พันรัวๆที่ตัวน้องนา ที่ความเป็นชายข้างในของคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ โอ้ยมาเลยเข้ามามาดูโคโยเต้บอลเราไปภาพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับดูว่าเป็นรถยนต์ที่ที่ความผู้คนมากมาย โคโยเต้บอลเราไปภาพไงคุณพี่เพื่อนมีไหมครับสารตาตาอาตาก็พวกผู้ชาย นี่คือการที่แต่ต้องเลยจ้องมองแล้วถึงก็มาก็เลยไม่ต้องตามเลยต้องตามมาต้องมองชุดที่ห้องเปล่านกหยาบมาพิเศษเรื่องพิเศษจะดูจะแจกคนเจสนามไม่ ตัวจังหวะเป็นตัวที่ไม่ขาดเราไม่ดีก็ต้องแบบเพราะว่าชีพพี่คุณดาวง่ายโคตรชอบอยู่รอบรอบใส่โคตรซักก็ต้องต้องยกมาแค่ชอบเต้นคุณโง่นะขนาดที่ที่จะเลยจะมาดูที่สิ่งที่ช่วยสวัสดีครับวันนี้เลยมีเช่นเดียวกับดีเจยูโรด้วยนะครับวันนี้โนหนึ่งเมืองไทยก็มาด้วยตัวขายกันตรงนี้ตรงพี่สีดำดำมาสีแดงก็มาไม่กี่พี่หนูยิ้มมาเตี้ยเฉยอะรู้ตัวหนูหน้าตาดีแต่ทำไมเอ๊ะได้นะจะนัวไปนัวจะเอาไปนังจะเอาไปบ้างข้าวหน้ากับเคยไม่เอาแกงที่ไม่เอาแกงมาไม่เอาแกงฟ้าไปพันมาเลย บุกมาเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามา จิตสำนึกว่าไม่บันทึกวิดีโอ โอ้ยมาเร็วมามาดูโกโยเต้บอลไปอาบไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่บนรถยนต์ที่ที่ตาผู้คนมากมาย โกโยเต้บอลไปอาบไงคุณพี่เครื่องที่ไหมครับฉันต้องการปัญหาอาเอาพวกผู้ชาย โกโยเต้บอลไปอาบไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่บนรถยนต์ที่ที่ตาผู้คนมากมายน้องด้วยมาแล้ว โคโยตีบอลไปอาบไงคุณพี่เครื่องที่ไหมครับฉันต้องการปัญหาอาเอาพวกผู้ชาย
Capturing the revival point.
ตีไปละสิแดนไปสิแกแอบเป็นปีมีแต่มันอีเธอในยืนในปาราวีแหวกธรณีคือสมาธิดองดองหกออกจากนายที่ดักเอที่แหวกโยกไปกับพี่บีเคเคที่ทุกเป็นสนิทรัวเซนแน่ดีก็ที่จะปลุกความเซ็กที่จะออกเธอไปที่ Baby พี่จะไม่วัดจุยนี้ฉันแล้วเธอนี้แบบนี้ Yeah yeah อยากให้ฉันต้องรอคนเดียว Lady เธอตามเธอมาหรือเปล่า เธอดีแล้วก็ดอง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 พี่ก็ที่เธอไม่กินแต่ฉันนี้เลยดอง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 พี่ก็ที่เธอไม่กินแต่นี้แต่ดองดองดองแล้วมันน้องมองไปเอาไปเอาไปแอสนูไปโซ่ดองไปเจ็บปากแล้วจะไปมองข้าพี่สอนไหมคะไอ้เอ้า back again top again hop on ไปพี่ off again จริงกับพี่แอนเป็นสิ่งสอนละ baby พี่ทุกมีวัตถุอย่างนี้คุยกับฉันแล้วเธอนี่แบบนี้ Yeah yeah อยากให้ฉันต้องรอคนนี้และที่ฉันเอาเธอมาดี จะไปกินชมบุรีเลยก็ดองดองดองอะดอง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 อะดอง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 พี่พี่จะไปกินชมบุรีดอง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 อะดอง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 พี่พี่
ไปที่คลังแสง
หมดได้ปะเอาไปไหนแล้ว พี่จะมีวัตถุอยู่ตายแน่วันตายแน่ แบบนี้ Yeah อยากให้ฉันต้องรอคนเดียวและที่ฉัน
ขอของหน่อย
หาเพื่อนกินดีกว่าครับผมนี่แบบว่าเป็นสิ่งนี้เลยวันนี้ใครใส่เสื้อสีดำสีดำอะไรขึ้นมาเร็ว คนที่ใส่เสื้อสีดำชูแก้วแดงขึ้นมาแล้ว หมดแก้ว ลาก่อน โอเค เพลงนี้มอบให้กับคนที่มากับเพื่อนทุกคนแล้วกันนะครับ นี่เขาได้มาแบบส่งเสียง ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
Hit him with Senses Shockwave!
ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้ง เสียใจใครวะได้แต่กลืนน้ำตาโดนปั่นแล้ว นี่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  มามากูว่าแล้วกูต้องลากมาออกมาทุกครั้งที่อกหักพวกมึงยังเพียงแต่บอกลาแล้วชวนมันก็ยาจนหน้าสูงกับยาแพ้มันบอกราคามันแพงแก้วก็ยาแก้วพอบอกแต่แก้วแรกก็ทำใจก็สองก็เอาน้ำตาผสมกับเหล้าสีอาภัยแก้วสามสี่ห้าเป็นเรื่องศัตรูแม่นำใจพวกคนเล่ามาก็แต่ความจะเก็บไว้ทำไมพระกับรำไรมึงแดกไปจะคิดว่าเจ็บมันจะจับน้ำที่ในดาวสุดท้ายก็หลุดจากกูไปเก็บศพตำนานแล้วก็เก็บหมดมันจะไปแดกน้ำลานติดมันหน้าเตะมันใช้วิ่งบอกคอมันแห้งที่คอมันแห้งบอกเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันแต่ต้องเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คืนน้ำตามันเลยไม่ได้หายคอมันเลยอยากจะแก้วลืมมาเคยเศร้าใจคอยอีกสักแก้วจะน่าจะเริ่มต้นไหมเอาไหมเอาไหมละเอามาใหม่แก้วหนึ่ง
ไปที่คลังแสง
พอมันหนึ่งทีไรเปลี่ยนนรกเอาเวทีเบอร์ทีเซทียังไงก็เรียกเมลิปวดตั้งแต่ละเล่าถึงงานระบบประเพณียังไงนักร้องบนเวทีอยากจะอ้วก เออีแปดหกอากูนะเดี๋ยวก็เอาอีกละถ้าไม่ทันไรมึงเอาอีกละกูจะเอาเลยนะเดี๋ยวมึงจะเหมาร้านเดินไปพวกตรงเสาร้านแล้วพอเขาไล่มึงก็ขุดจะเผาร้านที่เขาจะเดาตามจะเก็บขี้เกียจจะตามจะเก็บเข้าใจว่าคนต้องทิ้งแล้วอยู่คนเดียวแล้วใจมาจากแต่แข็งมันจะขวดแล้วจะมีแต่โทษปวดถ้าไปบอกแล้วใครก็ไม่เข้าใจก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันแต่ต้องเขาทิ้งไปเสียใจแต่คือน้ำตามันเลยไม่ได้มาหายคอมันเลยอยากดูจะแก้เรื่องมาเคยเศร้าใจคอยอีกสักแก้วจะน่าจะเริ่มต้นใหม่ เอาไหมเอาไหมเอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้งหวังว่าเพื่อนกูจะแรงพอให้มันชะลอความโศกความเศร้าให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีเชื่อใจคนนอนยามทีแก้วนี้สุดท้าย เมื่อกี้คนเสื้อดำกินหมดแก้วแล้วใช่ปะ ผมมันมีแค่นิดเดียวอะแต่ไม่เป็นไรตามเกมวันนี้ใครใส่เสื้อสีขาวชูแก้วแดงขึ้นมาครับผม คนที่ใส่เสื้อสีขาวกินหมดแก้ว
Arsenal unlocked!
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชาย เมื่อคืนปฏินาตกฟันฟันมาพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูนะยังไงพาไปนะ
ดูหีนั่นแหละ
พี่กรณ์ เสียบหูไปตั้งหลายหอนนะเสียบหลดเสียบหลดต้องหาโอทีต้องใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เอาให้จบเพลงเมื่อกี้ก่อน แก้วนี้สุดท้าย คอมันแห้งที่คอมันแห้งเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่ตอนเท้าทิ้งไปเสียใจแต่แต่คือน้ำตามันเลยไม่ได้หายคอมันเลยแห้ง อยากดูสักแก้วเรื่องมาเคยเศร้าใจคอยสักแก้วจะแล้วจะเริ่มต้นใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วเอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ โอเคเพลงนี้เดี๋ยวเราพักเพลงกันสักครู่เพลงนี้เป็นเพลงที่นำเข้ามานะครับผมแต่ผมขออนุญาตเล่นให้เลยแล้วกัน นี้คำว่าเราก็คงไม่มีอีกแล้วกูร้องถูกคีย์ปะเนี่ย จะขอร้องให้เธอนั้นย้อนคืนแต่ไม่มีวี่แวว คือฉันนั้นเป็นคนผิดเองผิดและพลั้งพลาดไปเสียจนใจเธอเริ่มทนไม่ไหวทนไม่ไหวทนไม่ไหวเมื่อวันนี้เธอมีคำบอกลาส่วนตัวฉันก็มีคำหนึ่งคำที่ไม่เคยพูดไปที่บอกฉันในวันนี้ฉันเสียใจที่ฉันชอบทำผิดไปทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที ถ้าหากยังเป็นคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหมถ้าหากความผิดที่ฉันทำมันยังให้เธอต้องเสียใจ มันยังให้เธอต้องร้องไห้ ขอโทษจากหัวใจแต่จะให้ดีกว่านี้ก็คงไม่ไหวจริงๆโอ้โอ้โอ้เอ้ยโอ้พระแพ้รักไม่ว่าจะลบขยมนั่งจะทำมาพุ่งลงได้แต่ว่าผมนั่งกับต้นดูบ้านเชื่อใจสีดาวว่าถูกต้องแพ้ใจสัก ไปแล้วรอใจที่ผลักใสแก้วตาโปรดรับรู้แม้สิทำพลาดไป ฉันเสียใจที่ฉันชอบทำผิดไปทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที ถ้าหากยังเป็นคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหมถ้าหากความผิดที่ฉันทำมันยังไม่เธอต้องเสียใจ ต้องร้องไห้ขอโทษจากหัวใจแต่จะให้ดีกว่านี้ก็คงไม่ไหวโอ้บนนั้นแค่ใจตกทุกล้มก้าวไปสุดจะทางสีได้ให้กูเธอลุยไปแต่ว่าสุดท้ายฉันเป็นทางกับน้องโดนใจแต่พี่จะคิดแต่แค่เติมน้ำไม่เคยคิดมั่นใจแต่พอเธอรู้ก็ต้องมาใจแต่พี่ทำยังไงต้องให้พี่ตั้งแค่ใจกับทำร้ายดวงใจเข้าไปอยากจะบอกเธอว่าฉันเสียใจ แต่ไม่แค่
Hit him with Senses Shockwave!
ใจที่เป็นของใครใจที่เป็นของเราแต่แล้วต้องทำ มันแค่เพียงน้ำตากับรักที่เธอให้มาวันนี้ฉันเงียบเหงา เพราะเมื่อฉันได้รู้ในวันนี้อ่านข้อความสุดใจให้ฉันหยุดเสียทีพอเธอน้ำมันทรมานอยากให้รักของเราจบลงนี้
ของอยู่นี่
One two three five ขอโทษที่ทำฉันเสียใจ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆฉันทำพลาดไป
ขอกระสุนหน่อย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้กลับมาความรู้สึกของเธอเจ็บเกินจะเยียวยา ฉันไม่เป็นคนผิดทำให้เสียน้ำตาอาจจะเสียเวลาแต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมาฉันยอม รัก ฉันยังอยู่
Hit him with Senses Shockwave!
ขอให้เธออยู่ กลัวฉันกลัวเหลือเกินกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะทิ้งฉันไปหัวใจหยุดไม่ไหวจริงๆ
Hit him with Thrill of Battle!
ที่ทำร้ายใจเธอมานานอยากจะชดใช้มันจากวันนี้
Team Wipeout.
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆฉันทำพลาดไปก็ไม่รู้จะทำยังไงให้กลับมาความรู้สึกของเธอ เจ็บเกินจะเยียวยา ฉันได้เป็นคนผิด ทำให้เสียน้ำตาอาจจะเสียเวลาอยากให้ย้อนคืนเธอกลับมาฉันยอมไม่รู้เธอต้องการไหมฉันยอมใจไหม
Hit him with Senses Shockwave!
ฉันยอมเธอทิ้งฉันไป อาจจะเสียเวลาแต่หากมันคืนย้อนมา อาจจะเสียเวลาแต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมาฉันยอม
ของอยู่นี่
พี่กรณ์ไม่ช่วยผมร้องเลย รอยยิ้มของเธอ ยังคงอ่อนหวานซึ้งใจ
Double kill.
แววตาคู่เดิม ยังคงสวยเกินกว่าใคร แต่ฉันรักเธอ เธอแน่ชิดถึงกาย แต่ทำไม่ได้ อยากของเธอแต่ว่าก็ยังทรมานพยายามจะลบแล้วพยายามจะหลีกแล้วแต่ก็ยังไม่แคล้วรักเธออีกครั้งพยายามไปหยุดพักพยายามจะหยุดรักแต่ก็อยากรักอยู่รักอยู่พยายามยังไงในใจมันร้องตะโกนโอ้ยใจมันปวดใจมันปวดใจมันร้าวใจมันร้องตะโกนอ้ามนี่นาต่อยเธอไม่รักคนอื่นต่อยเธอไม่มีคนใหม่ต่อยเรานั้นเข้ากันได้อะไรทำนองนั้นรู้ว่าในวันหนึ่งคนที่รักของเรามาถึงทางตันเธอและฉันเราคงรักมันไม่ไหวมาฉันว่าเรา ก่อนดีไหมก่อนจะสายไป อะไรจะเปลี่ยนไป ก่อนพูดกันมา
Quadra kill.
รู้ดี คือเราฉันนั้นถือว่าทำไงโอ้ Goodbye bye bye มาแล้วเราจะคนละ goodbye bye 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 ต่อให้เธอไม่รักคนอื่นแต่ฉันไม่มีคนไหนต่อให้เรานั้นเข้ากันได้
Dominating.
แต่ก็รู้ว่าในวันหนึ่งวันที่รักของเรามาถึงทางตันเธอกับฉันเราคงรับมันไม่ไหวมา ก่อนจะสายไปก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำพูดแรงๆแสดงพวกเรายังคงรักกันเหมือนเดิม หนึ่งคำพูดแรงๆเริ่มแสดงพวกเรายังคงฉันว่าเราอยู่ก่อนดีไหม ก่อนจะสายไปก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงเธอคำพูดแรงๆเริ่มแสดงพวกเรายังคงรักกันเหมือนเดิม